ฮัลโหลสวีดัสสวีดัสสวัสดี test test ฮัลโหลวัจกะฮาวาววัจกะฮาวาววัจกะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง DECEPTION นะครับ อยู่กับผมอาร์มคนดีคนเดิมนะครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Resident Evil โฟร์ อีกแล้วนะครับผม ใน part ที่แล้วนะ เราเจอบอสสื่อ บอสสื่อคุณผู้ชม เราไปกันต่อ ไปกันต่อเลย ต้องไปช่วยน้องให้ได้ เราเข้าสู่เมืองใหม่แล้วนะครับ เออลีออนไปเมืองนนท์ เพราะลีออนเป็นคน อย่างหลายใจ bye bye ลุง goodbye ลุง ลาก่อย ลาก่อย spoil หนึ่ง ลองซูมแบบไม่มี scope อ๋อมันก็มันก็แม่นอยู่เด้อ ใส่ไปนั่นแหละ ซื้อมาแล้ว ปึ๊บเขาให้โบะโอ้โห ของเต็มเปี่ยม ของเต็มเปี่ยมพร้อมสเกียมบอ ถือปืนสุด badass สุดเราจะ นี่ ไปเลยครับคุณผู้ชม ตามมาครับ เฮ้ยนั่นมันใคร บนเรือไปเลยนั่น ลีออน สวัสดีพ่อหนุ่ม
Need a ride, handsome?
ไปด้วยกันบอ
Okay.
เออ ค่าตั๋วเท่าไหร่ล่ะ เอาละครับ นั่งรถนั่งเรือ ไปส่งกันบอ ไปกับเอดาวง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 นางเอกที่แท้ทรูนะครับ นี่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมในการยำเนื้อ ผลิตและส่งออกจัดจำหน่ายทั่วประเทศ มีมองหน้า โอ้โห ขอดิบไปหนึ่งที เดอะฟาสโตเกียว ตึมตึมตึมตึงตึงตึงไอเรืออย่างนี้นี่ไม่ไม่ให้เราเล่นตั้งแต่แรก
Got some business to take care of.
ไปละเด้อ
See you later.
เจอกันวันหลัง โอ้โห เรือ อื้อหือดิฟ อือหือ เกือบซน แล้วก็ปล่อยเราไว้อย่างนั้น แล้วบอก เอียง ว่ะ
Wait a minute.
สิไปก็ไป นี่เรามาถึงเมืองใหม่แล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ โอ้มันโทรมาเองเลยหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์
I hate to break it out to you, but Salazar's dead.
นายจะเอาอะไรอ่ะ เราคือแก๊ง
Yes, it seems that way.
ดีเอช แอล ไงหนู
Sadler, why don't you give up and let Ashley go home?
นายจะโทรมาอย่างนี้ไม่ได้นะ ฉันรู้ทันนายหมดแล้ว
Perhaps you are disillusioned with overconfidence,
ถ้าแกไม่ยอมโอนเงินมาแล้วก็ ฉัน
just because you killed my small-time subordinate.
และพวกของฉัน ก็จะโทรหานายอย่างนี้แหละ
Sadler,
โทร มาเหรอ
you're small time. No. <laughs>
<laughs> โทรไปอยู่แล้วจนกว่านายจะโอนตังค์ให้พวกฉันยังไงล่ะ นี่หูเดี๋ยวนี้หัวหน้าแก๊งคอ แก๊งคอเซ็นเขามาเอง ผู้ชม เนื้อหาในเกมนะครับ ไม่มีสาระใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแต่ความบันเทิงลูกเดียวเลยนะครับผม ใครที่คิดถึงเกมเก่าๆนี่ เราจะเล่นให้ดูแน่นอนนะครับผม ล่าสุดมีนี่ผู้ติดตามเขาอยากดู Devil May Cry นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหามาเล่นให้นะ พยายามเลยนะ แต่ไม่รับรองว่าจะมีหรือเปล่านะครับ โอเค อย่าลืมไปกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับช่องของผม นะโปรดใช้ จอภาพจอมือถือหรือจอคอมในการรับชมคลิปด้วยนะฮะ โอ้โห สาระล้วนๆม่วนแท้นอ ไปเรออนมันเยอะจริงๆด่านนี้แบบบอกเลยว่า ยำยำทีนเลย ยำทีนบอกเลยแบบ ต้มยำไข่ นี่อะไรอะไรไฟไฟบอไฟบอ โอ้โหเนี่ยจะถึงอยู่แล้วอะเขาไปก่อนอะ โอ้จะถึงดีแล้วครับ อย่าถึงเร็วเลย ถึงเร็วเลยแล้วก็ปุ้งเงาปุ้งเงาโดนอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโกเฮ้ย โกแลมโกแลมโปป่ะนี่ เจ้าเสื้อเรื่องแลมโบบ่ เฮ้ยมันขำมันขำ มันขำ เฮ้ยมันเดินมามันเดินมา เออเออเอ็งเอ็ง เอ็งเอ้ยโอ้โหเกตลิงอืมปืนปืนเขากลยิ่งกว่าปืนของเรา อ้าวยิงกันเองครับ ยิงกันเองละบอยิงกันเองละบอ ยิงกันเองละบอ เจ็บเจ็บเบ้าครับเจ็บเบ้าขอซูมหน่อย เออคุณลุง ป่าแรมโกแลมโบครับโกโบเรียกเขาว่าโกโบแล้วกันโกโบโกโบ โกโบโกโบลีป่ะนี่โกโบลี ทำไมตัวอื่นไม่เดินมาตอนนี้มันจะได้เผลอยิงไอตัวนี้ไปด้วยเนี่ย โอเลโบโตอา เสียชีวิตครับ สูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ เกิดโอ้โหโดน sniper ของเราเข้าไป ถึงกับไปไม่เป็นโอ้โหต้องเอามาเอาของโอ้โหขอบคุณสำหรับเงินทอง เงินทองเป็นของนอกกาย สมัยอับลายบายบายกระเป๋าบงบง โอ้โอ้โอ้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห เขา step เขา step เมื่อกี้เขาถามทำอะไร ทำอะไรฆ่าเพื่อนแกอยู่ไง เออโวยวายอ่ะโวยวายแค่จะลุกแค่จะลุกก็โวยวาย แค่จะลุกยังโวยวายแค่จะลุกยังเอ้ยมีคนมีคน มีคนมีคนอย่างงี้เอ้ยไม่มี เออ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 ยังไง ยังไงพี่เออ เฮ้ยมาเป็นแก๊งมาเป็นแก๊ง อะไร นี่เรากลับก่อนเลยครับ เอ้ยโดดตามเหรอโอ้โห เอ้ยโดดตาม อ้าวเรียบร้อยเฮ้ย ขอบคุณครับในการตายแบบงูตกน้ำตายอ่ะ ยังก็ จี ที เอ ยังก็ จี ที เอ เออเออเออ เออเออเตะเตะอัดเขาเรียกเตะอัด มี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 มามีมีเสียง เมียงสีเมียงสี เออเออ เออเออเล่นกันตรงนี้แหละ เล่นกันตรงนี้แหละเพื่อน เล่นกันตรงนี้เล่นกันตรงนี้ เอ้ยไอไอเดือยนี้ไม่มีนี่นี่ว่ะ เออโดนโดน โดนโดนหนักโดนหนัก เออโอ้ยมีเดือยด้วย โอ้โหฟาดฟาดงวงฟาดงา ฟาดงวงฟาดงา โอ้โหเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะบอเยอะบอเยอะบอ มันถึกอ่ะมันถึกมันถึก มันถึกครับมันถึกมันถึกมันถึก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อยู่เฉยไปก่อนอยู่เฉยอยู่เฉยไปก่อนคนนี้ เอาคนนี้ก่อนเออเอาคนนี้ก่อนเอาคน คนที่มีเดือยคนที่มีเดือย คนที่มีเดือย เพราะคนที่มีเดือยก็ต้องเดินอะไร เออเตะให้หมดเอ้ยเดือยมันอยู่อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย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  เขา sniper sniper ready โอ้โหมันยิงมาจาก ระยะไกลๆ โอ้ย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  โอ้ตายพอดี ตายพอดีตายพอดี ตายพอดีตีพอได้ นายยังอีกเหรอเฮ้ยเฮ้ยหลบแน่แน่ นั่นนั่นแน่นั่นนั่น นั่นแน่เหรอนั่นแน่ นั่นแน่เหรอมีใครมีใคร นายโอ้ยนาย อู้นายแรง นายแรงมาก นายแรงมากพระเจ้า ใส่หมวกเหล็ก หมวกเหล็กเหรอนายอยู่หมวกเหล็กเหรอ เฮ้ยไอ้นั่นก็คือคือคืออะไรคนเดียวนะข้างบนน่ะ ข้างบนน่ะคือคืออะไร เฮ้ยอิอิสลิงปัง โอ้โอ้ยังไงยังไง โอ้โหมีมีงอก ถั่วคนหรือถั่ว คนหรือถั่วเออโอเคโอ้พี่ใจเย็น ใจเย็นดิครับใจเย็นใจเย็นดิครับใจเย็นดี ใจเย็นดีนายอย่าใจร้อนนี่ เออ ลุกขึ้นมาโดนไอ้นี่ตีแซมไม่โดน เออ นอนไปก่อน เออนอนไปก่อน เออปาดขออนุญาตปาดโอ้โหงอกอีกแล้ว งอกทุกคน งอกทุกคนที่มีคอนอืม มาดิครับก็ข้ามมาดี เดี๋ยวพาตกน้ำกันให้ครบทุกคนเลย เออบุยบุย บุยบุยปุยปุย ก็เรียกว่าบุยบุยเจอกัน โอ้เราบุยบุยแจกันอยู่แล้วครับ ของอย่างนี้ ของนี้ไม่แจกันไม่ได้ กินไปก่อนหนึ่งทีอะ แค่เริ่มมาถึงก็โดนเลยเหรอ โอ้โห ยา ยาของเราจะหมด ทำอะไรล่ะ แล้วทำอะไร ทำอะไร ถามว่าทำอะไร แล้วแล้วทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ปีนออกมาเลย เป็นคนยังไงครับ ถึงก็ปีนเลยบอ อย่างไร ตรงนี้มันอย่างไร เฮ้ย อะไร มาดิ มาดิ อย่า อย่ามัวแต่มองคนเราอะ คนเราอย่ามัวแต่มอง อย่ามัวแต่มอง เออ เออ เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ หมดแล้วบอ หมดแล้วครับคุณผู้ชม เกลี้ยงตับ เขาเรียกว่าเจอลีออนเข้าไป สบายใจทุกเมื่อ และเชื่อวัน เอ้ย ตัวนี้มีอะไรไหมไม่มี ไม่มีอะไรให้เลยเหรอ ขอปีนไปดูข้างบนหน่อยนะครับ puzzle แป๊บ puzzle แป๊บ หัน อ่ะ โบ๊ะเอาให้ซึมอ่า โอเค พอเป็นใช้ได้ หันเสร็จแล้วไปไหนต่อ หาของเลยครับ หาของฟาร์ม ฟาร์มแป๊บ ตรงนี้มีอะไร เอ้า ขอบคุณห้าสิบนัด โอเค มีอะไรอีกไหม ในบ้านหลังนี้เมื่อกี้ ให้ต้นเขียวแค่ต้นเดียวเองเลย แกมันช่างงกจริงๆเลย อืม เอาพี่โบมาดักเรา พี่โบ พี่โบก็โหดไป นี่ อันนี้ โอ้โห ขอบคุณสำหรับกระสุนอันนี้ ต้องฟาร์มไปเยอะๆนะครับ กระสุนนี้ ชึบ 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 นี่ ไอ้ตรง ตรงไหม อ่ะ มันชื่อง่ายแท้ easier ไปเพื่อน ไปเจอ ทีมงานเด็กสร้างบ้านกันต่อ เขาโหดแก๊งเนี้ย แก๊งเนี้ยเขาโหด บอกเลยเขามีไอ้นี่คุ้มครองด้วยอะ เขาเรียกอะไรนะ อึ๊บ โอ้โห เอ็ง เอ็งมาดักเขาบ่ เอ็งดักเขาบ่ บ่ บ่ได้กินเด้อ เอ้ย ต้นเขียวให้อีกแล้ว แสดงว่าจะเจอปะนี่ ไปตามทางของลีออน อื้อ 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 เอ็งไม่ได้ใส่หมวกบ่ เออ เออ โอ้ย เปิดกระสุนป่ะนี่ เออ โอเค จัดหนักจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มถึงกับปลาเค็มบอกเลย อ๋อ ตรงนี้เขาจะมองไปเห็นตรงเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วแบบ เอ้ย เราลืมเก็บของหรือเปล่านะ โอเคครับ ไม่มีอะไรให้เราเก็บแล้ว ไปเลยครับ ปีนขึ้นสู่ความ นี่ไฟชงไฟช็อตเงียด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  เงียดเงียด เออเตะล่วง bye bye โชคดีนะพี่น้อง กุยกุยเขาเรียกกุยกุยพ่อหนุ่มกุยกุย กุยกุยเป็นเพื่อนกับไก่ไก่เฮ้ย คนละเรื่องไว้นะ เฮ้ยโดนตี อันนี้เขาตื่นเต้นนะกุ้งลองกองก็ลองกุ้งก็ลองกองก็ลองกูก็ลอง กองก็ลองกองก็ลอง เฮ้ยชี้หน้าแอลแอลแอลอ่ะแอลโหยมันน่ากลัว ในโรงงานมันน่ากลัว แก๊งนี้ไอ้แก๊งนี้ไอ้พวกนี้มันเล่นเป็น ไอ้พวกนี้มันอยู่เป็น อยู่เย็นเหรออยู่เย็นอยู่เย็นก็เป็นสุขดีครับ ถ้าอยู่เย็นนะก็เป็นสุขหิวข้าวด้วยตอนนี้ หิวข้าวด้วยครับ โอ้ ชีวิตยาเต็มชีวิตยาเต็ม ชีวิตยาเต็มชีวิตยาเต็มบอชีวิตยาเต็มเตะทุกคนอ่ะผมเตะทุกคน นี่ปืนเราเตรียมมาเพื่อสิ่งนี้มาดิมาดิครับ Come on babe Come on babe Come on babe เออเตะ เตะย่างเดียว เตะย่างเตะย่างเดียว เตะย่างเดียว ไก่ย่างถ่านเฮ้ยคนละอัน อะอะอะ โดนเตะจนกว่าจะตายอะครับ มาดิครับมาดิ มาดิมาดิมาดิมามาดิมา ทำไมชุดพวกเองมันน่ากลัวจังวะ อุ้ยอุ้ยโดนด้วย พระเจ้า พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า พระเจ้าพระเจ้าก็ไม่ช่วยเองลีออน เออเออ เออมันยังไงมันยังไงมันตีมันตีถึงเหรอ มันตีถึงได้ไง เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ด้วยเลย เฮ้ย อ๋อไม่ใช่หลอนแล้วครับหลอนแล้ว มันหลอนไปเองเราอะหลอนไปเอง หลอนแล้วครับตอนนี้ ปีนนี่หูย หีบสมบัติโอ้น้องแมว น้องแมวเมียวขอบคุณสำหรับสมบัติครับ เราคืออีธานฮันเทเชอร์ เฮ้ยเฮ้ยทางนี้ไปไหน อ๋อไปดูว่า ครั้งในมันมีอะไร เพื่อเราจะเข้าไปใหม่ มันให้เราเลือกมันให้เราเลือกเขาไม่วีวางไว้ เฮ้ยเขาเดินเขาเดิน ขี้ฟ้องขี้ฟ้อง อะไรแหละ โกไฮโลคืออะไร ยิงได้ไหมนะอันนั้นนะ แป๊บแป๊บนะครับคุณผู้ชม อะไรอ่ะเขาเขาทำอะไรกันเองอ่ะ โอ้ ยิงว่าได้เด้อ โอ้ไม่ถึง ยิงไม่ถึงฮะ อ้วอ้วอะไรกันอยู่สองคนแล้วนะครับ เออเออลงมา ตอดตอดตอดเป็นปลาปลาสปาเท้า สปาเท้าเอออ้วอ้วอ่าตาย ตายไปดิครับ เอ้ยเอ้ยอะไร นี่เดินไม่มองหน้าด้วยเป็นไง เขาเรียกเดินสวนกระแสอ้าวโถพี่ พี่โง่ก็พี่ก็ไม่บอก อะไรใครใครโดดมา ใครอื้ออาอื้ออาอะไรอยู่สองคนอะ โอ้โหมาเป็นแก๊ง โอ้ยโอ้ย ปามาเออปามา ปาดิปา เออโดนโอ้โหพระเจ้า วันนี้ไม่รู้เยอะ ไอ้นี่มันรู้เยอะแล้วไอ้นี่มันรู้เริ่มรู้เยอะ โอ้โหคุณผู้ชม ต้องแล้วล่ะ ต้องแล้ว เออนอนไหมเดี๋ยว ไอ้หนุ่มนอนไหม เอ็งอย่าลุกขึ้นมาเอ็งอย่าลุกขึ้นมา เอ็งอย่า เอ็งอย่าเอ็งอย่าเอ็งอย่า โอ้โหมันปลาอัดเมื่อกี้มันปลาอัดเราเลยอะคุณผู้ชมเฮ้ยมันมีสองตัว อ้าวมีเพื่อนตายเพื่อนมันโดนเพื่อนเพื่อนตาย เพื่อนกินหายากเพื่อนตายหาง่าย เอ้ยโดน เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้หมายถึงว่าแม่ฝากไปซื้อของที่ตลาดอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าใช้ได้ ไอ้ข้างบนอยู่ไหนนะไอ้งืดงัดงืดงัดเนี่ย อ๋อไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอ ไอ้คนนี้เหรอ เออ superplex ยังไม่หมดอีกเหรอ ฮือฮ่าฮือฮ่าอะไรของแกวะ ฮะมันยังไงมันยังไง เอาไปอีกหนึ่งคนโอ้โหแตกหมดครับ บุตยบุตยคือใครบุตย บุตยคือผู้ใด เบิ้งอยู่ไหน ไม่เห็นมีเลย แล้วมันบอต่อยบอต่อยอะไรของมันนะครับเนี่ย เออ อ๋อไอ้นี่เหรอไอ้บอยต่อย ไอ้บอยต่อยไอ้บอยต่อยไอ้บอยต่อยไอ้ไอ้มือระเบิดนี่ว่าไอ้นี่น่ากลัวกลัวไอ้นี่น่ากลัวไอ้นี่น่ากลัว อ้าวตาย ดีมันไม่ยุ่งจุดระเบิด ศูนย์สลายกลายเป็นปุ๋ยผง ฟึบ อ่ะ แล้วยังไง อ๋อมันมาถึงจุดนี้มันดันไอ้นี้ลงไปได้ มันเป็นรถซิ่งโอ้โหเราก็ลืม โอ้โหคุณผู้ชมเสียกระสุนฟรีเลย ยิงไปซะเยอะเลยครับเมื่อกี้ โอ้ยปีนตรงนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ ปีนไปเพื่ออะไรครับ ว้าวสงสัยจะลืมน่าจะลืมจริงนั่นแหละ ไปเปิดประตู สู่ความว่างว้าง อีกสักครั้งหนึ่ง อีกสักครั้ง โอ้เจอคุณลุง เจอคุณลุงจะ save ดีไหมฮะเออ save ดีบอเฮ้ย save ก็ได้นะผมว่า เผื่อผู้ชมแบบ part ที่แล้วมันนานไปแล้วไง part นี้ก็แบบมินิมอลอะไรเงี้ย มีอะไรมาขายคุณลุงบ้างครับผมขอดูแป๊บ โอ้โหไม่มีเลย ไม่มีเลยลุง
Welcome.
ลุงไม่ต้องมา welcome
Got some rare.
welcome สลัมบอเกาะสแมท
What are you buying?
เกาะเอ้ยกระเป๋านี่คือใหญ่สุดแล้วเหรอ เอ็กซ์ แอล อะ อะไรครับเนี่ยมี Killer เจ็ด Killer เจ็ด
What are you buying?
อ่ามันแรงเท่าไหร่
What are you buying?
ยี่สิบห้า แต่ละยี่สิบหุ้ยเรา อัพมาแล้ว
What are you buying?
เราไม่จำเป็นแล้วฮะ อันนี้ไม่ขายด้วย เอาแล้วครับเลือดเราเริ่มหมดแล้วตอนนี้
What are you selling?
อ่าอ่าอ่าโอ้โหแสนเราไม่ขายหรอก อืมน้องแมว
Is that all?
โอ้หกพันบาทผมว่าหลังๆ
Thank you.
เริ่มจนแล้วนะ
What are you buying?
ตัวเราเนี่ย โอ้โห ต้องยิงบ้างแล้วครับ ยิงแล้วไปอัพโอเค
Is that...
อันนี้ไปไปเต็ม
Is that...
Striker ต้องไปเต็มฮะ ที เอ็ม พี มีอะไรครับสองร้อยห้าสิบ
Come
เมื่อกี้เผลอเติมไปแล้วใช่ไหม ยังไม่เติมแต่ว่ามันยังไม่หมด โอเคยัง
back anytime.
เฮ้ยโอ้โหยังมีผมขอปิดจ็อบนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ทางก่อนเคลียร์ขอเคลียร์ทาง เคลียร์ทางปุ๊บเดี๋ยวเข้าข้างใน เดี๋ยว save ปุ๊บแล้วก็ bye bye คุณผู้ชมแล้วครับ เอ็งเสื้อเขาบอ เบิงเด้อ วิ่งมาเป็นแก๊งโอ้โหยิงทะลุครับหนึ่งนัด หนึ่งนัดสองคนโอ้โหนั่งท่าเดียวกัน ลุกขึ้นมาเองอะ ขอเปลี่ยนมุมขอเปลี่ยนมุมเอาไม่โดนสอง อ่ะไม่ซ้อนเหรอไม่คิดจะซ้อนหน่อยเหรอเพื่อน ไม่คิดจะซ้อน เอ้ยเตะ เออ โอ้ยแตกแตก เองยังไงเอง อ่ะ มันก็อย่างนี้ไง เออ หมดครับ หมดครับคุณผู้ชม โอ้โห มุกไม่ค่อยเยอะนะครับ part นี้ เออ ออกแนวจริงจังไปนิด เพิ่งตื่นด้วยแหละ โอเค ขอบคุณผู้ชมนะครับที่มารับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วที่เราเจอบอสมา คลิปนี้เราก็มาเบาๆสมองกันให้ดูบ้างนะครับ ต่อไปจะเข้าไปเจอ อู้แต่วันนี้เรามีไฮไลท์เจอโกโกโบโกโบ ต่อไปเราไปเจอโกอะไรเราไปรอดูกันนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากที่รับชมครับ โอเค บุยบุย เจอกัน